มีบารมีอันหนึ่ง ที่พระโพธิสัตว์เจ้าท่านได้ สั่งสมมา แล้วก็ทำให้สำเร็จนั่นก็คือ อธิษฐานบารมี อย่างโยมมานี่ก็ ทุกคนก็ตั้งใจอธิษฐาน เอาบารมีมาสร้างกุศล เอาบารมีมา เพื่อที่จะได้ ตั้งจิตตั้งปณิธานของตนเองไว้ เพราะว่า คนเรานี่จะต้องทำบารมีตัวนี้ให้เต็ม บารมีแปลว่าการทำให้เต็ม อย่าง พระพุทธเจ้าเรานี่ท่านก็ได้ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ในบารมีทั้งหลายหนึ่งในสิบบารมีนั่นก็คืออธิษฐาน การอธิษฐานเนี่ยสำคัญโยม เป็นหนึ่งในบารมีสิบ อย่างสมมติ คนปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ต้องใช้อธิษฐานบารมีคือหมายความว่า ต้องตั้งใจที่จะให้ถึง เดินทางไปให้ถึงอย่างพระโพธิสัตว์เจ้าปรารถนา จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตั้งปรารถนาเอาไว้ แล้วก็ทำทำบารมีอธิษฐานนั้น บารมีของการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องพร้อมไปด้วยบารมี ทั้งสิบประการหรือยี่สิบหรือสามสิบอย่างต้นอย่างกลางอย่างสูงสุด คือบารมีการให้ทาน การจะเป็นพระพุทธเจ้าต้องให้ทานจนจบ แต่อย่างเราจะเห็น ตั้งแต่ ทานบารมีทานอุปบารมีทานปรมัตถบารมี อย่างต้นก็ให้อย่างที่โยมให้นี่แหละ เป็นข้าวเป็นอาหารเป็นผ้าผ่อนผ่อนสบาย ตลอดจนถึงดอกไม้ธูปเทียนเหล่านี้เป็นของปรุงแต่งที่เราจะต้องสร้างพระโพธิสัตว์ท่านก็ทำ ทำเสร็จแล้ว อย่างกลาง ท่านก็ทำอย่างสูงอย่างที่เราทำนี่น้อยๆอย่างกลางขึ้นมาก็อย่างเช่นศาลานี่วิหารนี่มันใหญ่ขึ้น บารมีที่เราจะต้องใช้ทุนเยอะนะ แล้วก็บารมีสุดท้ายก็ปรมัตถบารมี บารมีอย่างสูงสุดอย่างการที่ให้ทานเนี่ย แม้แต่ชีวิตของพระโพธิสัตว์ท่านก็ให้ได้ ก่อนที่จะบวชชาติสุดท้ายบารมีแห่งการให้ทานให้ภรรยาให้บุตรให้พระนางมัทรีเป็นทานให้ กัณหาชาลีผู้เป็นลูกให้ทาน อย่างเงี้ย เป็นบารมีที่จะต้องสร้างทานนั้นบารมีศีลบารมี เนกขัมมะการออกบวชวิริยะบารมีความเพียรขันติบารมีอดทน สัจจะบารมี ตั้งสัจจะไว้อธิษฐานบารมี แล้วก็รวมไปถึง เมตตาอุเบกขาบารมี ท่านจะต้องสร้างของท่านขึ้น ถ้าคนไม่สร้างบารมีเนี่ยไม่มีทางหรอกโยมอยู่ๆมันจะนึกเอาเนี่ย ขอให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์อย่างเงี้ยหรือขอให้ข้าพเจ้า เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันไม่ได้หรอกมันจะต้องสร้างบารมีเหล่านี้ รวมไปถึง บารมีที่จะต้องสร้างสัจจะ สัจจะในตนนี่แหละตั้งสัจจะในตน เป็นคนมีศีล ทานศีลภาวนานี่ต้องสร้าง จาคะเสียสละ ธรรมะต้องข่มใจ ขันติต้องมีความอดทน บารมีเหล่านี้ มันจะต้องสร้างด้วยตัวเราเองอย่างเช่นทุกวันนี้ญาติโยมมาทำบุญโยมก็ต้องสร้าง ถ้าเราไม่สร้างบารมีเนี่ยมัน มันไม่มีกำลัง บารมีเนี่ยจะถือว่าเป็นกำลังก็ได้เพราะว่า อย่างโยมมาทอดกฐินเนี่ย ตั้งแต่อยู่กรุงเทพไปทำบุญทอดกฐิน อาจฤดูเทศเทศกาลออกพรรษาทอดกฐินก็ไปทอดกฐิน สร้างบารมีให้เกิดกับตัวเองไปถวายพระไตรนี่แหละไปถวายอัฐบริขาร บาทสงเคราะห์พระสงฆ์ตามวัดตามวา วัดทั่วไป พระทั่วไป นี่คือบารมีที่เราเริ่มสร้างให้ทาน นอกจากนั้นก็บางคนก็ศรัทธาเยอะขึ้นก็รักษาศีลนุ่งขาวห่มขาว เจริญกรรมฐานภาวนาอันนี้ก็เป็นบารมีขึ้นมาอีก การภาวนานี่แหละจะทำให้ใจเราสงบถ้าเราไม่สร้าง บารมีมันจะเกิดขึ้นไหน มันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกโยม ถ้าเราไม่สร้างเนี่ยบารมีมันเกิดขึ้นไม่ได้ เราต้องสร้างอย่างคนที่ อ่าอย่าง อ่าจะเล่าให้ฟังอย่างที่อินเดีย มันมีนายคนหนึ่ง ที่เป็นข่าวที่เขาเอามาสร้างหนัง มันชื่อนายสารจี นายสารจีเนี่ย มันเป็น คนบ้านนอก บ้านเขาเนี่ยอยู่ในเขตที่ไม่เจริญ เป็นบ้านนอกทีนี้ อยู่กับเมีย เมียป่วย เมียป่วย มันก็ เอาเมียไปโรงพยาบาล ทีนี้ ทางที่ในหมู่บ้านมันมีเขาบังไว้ ด้านนี้เป็นหน้าผา ด้านนี้มีเขา แล้วหมู่บ้านอยู่ด้านนี้ ถ้าเวลาจะออกจากหมู่บ้านเนี่ยไปโรงพยาบาลต้องใช้หนทางไกล จากในหมู่บ้านต้องอาศัยรถ ไปอีกไกลอ้อมเขาลูกนี้แล้วถึงไปเข้าไปในเมือง ซึ่งก็อยู่ตรงฟากข้างล่างนี่แหละ วันหนึ่งเมียป่วย เอาเมียไปส่งโรงพยาบาล ไปถึงโรงพยาบาลไม่ทันเมียตายซะ นายสารจีมันก็เลย คิดอยู่เนี่ย ถ้าจากหมู่บ้านมันก็คิดว่าถ้าจากหมู่บ้านมันเนี่ย เพียงแค่ลัดหลังหลังเขาเนี่ย ถ้ามันมีทางนะ ลัดข้ามเขาลูกนี้ก็ถึง ก็ถึงในเมืองแล้วแต่นี่เมียมันตายต้องอ้อมเมียไปเลยไปตายไกล ก็เลยมันคิดสร้างบารมี ทำไงรู้ไหม เจาะดอยเนี่ยเจาะภูเขาเลยเลย คนทั้งหลายก็หาว่านายสารจีเนี่ยเป็นผีบ้า นายสารจีเป็นผีบ้า ผลที่สุดมันก็ทำของเขาคนเดียวโยมทำของเขาคนเดียวทำไปทำไปทำไปทำคนเดียวนี่แหละ มีแต่จอบกับกุ้งกีใช้สองมือนี่แหละ โอ้โห ก็เจาะขุดไปวันหน่อยวันหน่อยไม่รู้ไม่รู้กี่ปีจะมาก็จำไม่ได้เขาเอาไปทำเป็นหนังอ่ะดูที่ที่อินเดีย มันก็เลยเจาะจนมันเจาะทะลุหน้าเอาทางข้ามเขาได้ผ่าเขาว่างั้นเถอะ จนเกิดทางเส้นใหม่ พอใกล้ ทางที่มันทำขึ้นไปคน ก็ เห็นว่าโอ้นายสารจีนี่ตั้งใจจริง ก็ไปช่วยมันเลย จาก ทำมาตั้งไกลแล้วนะไม่มีคนช่วยแต่คนมาเห็นแล้วว่านายคนนี้มันมีความตั้งใจ ผลที่สุดก็เลย มีคนช่วยก็สำเร็จไปเลยโยมแต่ใช้แรงคนนะ รัฐบาลอินเดียนี่ให้ประกาศเกียรติบัตรเลยว่า นายสารจีเป็นนักเสียสละที่ยิ่งใหญ่ คนก็เอาไปทำเป็นหนังเลยโยม เนี่ยบารมีคนเราเนี่ยอย่างนายสันจินี่นะต่อไปเนี่ย ไม่แน่นะเขาอาจจะได้เกิดเป็นเทวดาเป็นเทวดาที่ชั้นศักดิ์มีใหญ่ยศใหญ่ศักดิ์ใหญ่นะเพราะว่า คำว่ามัคคะมานพมัคคะแปลว่าหนทาง มานพผู้สร้างหนทางเป็นพระอินทร์นะโยม เป็นพระอินทร์มัคคะมานพก็ได้สร้างถนนนี่แหละ ได้สร้างถนน คนที่จะมีบารมีเนี่ยจะต้องสร้างอย่างเงี้ยโดยบารมีที่หนักหนาสาหัสแบบเนี้ยที่คนเขาไม่ทำกันนี่แหละ ถึงจะได้บารมี ถ้าคนที่ อยู่ๆมาเนี่ยไม่ทำอะไรเลยเนี่ยแต่แต่นั่งคิดจะเอาจะเอาแล้วมันทำได้หรือทำไม่ได้หรอก ทำไม่ได้ นี่คือสิ่งที่อาตมา อยากจะย้ำบอกว่าอธิษฐานบารมีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้ คนเราอยากมีศีลก็ต้องอธิษฐานทำที่ใจให้ให้ถึงฝั่งให้ได้ ทานศีลภาวนาเนี่ย มันเป็นเรื่องของการตั้งใจ ถ้าเราจะทำอะไรก็ทำให้จริง อย่าง การรักษาศีลเนี่ยถ้าในในลังกา มันมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่ง นายคนหนึ่งมันสมาทานรักษาศีล พอสมาทานแล้วมันก็ออกไปทำนาทำทำไร่ทำนาของมันนี่แหละ มันเป็นสมมติว่าวันนี้วันพระอย่างเงี้ยมันก็ออกไปทำนา ถือมีดออกไปอยู่ๆไปก็ ที่ท่าไหนไม่รู้นอน เดินไปก็ไปถูกงูเหลือมรัด งูเหลือมรัด งูเหลือมกัดมันก็คิด มือก็ถือมีดไว้เนี่ย มันก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเรา จะฆ่างูเนี่ยศีลเราก็จะขาด ถ้าเราฆ่างูไปเนี่ยศีลเราก็ขาดทันที เราอธิษฐานแล้วเอาละเป็นยังไงก็เป็นกันปล่อยเลย ให้งูมันรัด ทีนี้มันก็ตั้งใจเอาที่ศีล งูเนี่ยรัดไปรัดไป ร่างกายของนาย คนนี้ก็ร้อนขึ้นร้อนขึ้นงูทนไม่ไหวคายออกไปคนเดียว กินนายนายคนนี้ไม่ลง เพราะอำนาจบารมีแห่งศีล นี่แหละโยม คนเราเนี่ยจะต้องอธิษฐานเหมือนเราเกิดมาเนี่ยอย่างโยม เราคิดดูนะชาติหนึ่งของพระนางผุสดีเนี่ย ตอนที่มาเป็นเป็นแม่ของพระเวสสันดรเนี่ยชาติโพธิสัตว์สุดท้ายเนี่ย พระนางผุสดีเป็นเทพพยดาอยู่ในสวงสวรรค์เป็น มเหสีของพระอินทร์ แล้วทีนี้นางผุสดีเนี่ย ตอนที่จะหมดบุญเนี่ย ตอนที่จะหมดบุญเนี่ย เทวดาจะหมดบุญนะ หนึ่งเหงื่อไหล สอง ผิวพรรณเศร้าหมอง สามของประดับเนี่ยเศร้าหมอง สี่จิตใจหงุดหงิด สี่จิตใจหงุดหงิด แล้วก็อยู่ไหนก็ ไม่มีความสุข แล้วก็ ปราสาทที่เป็นของทิพย์เนี่ย รัศมีไม่มี มันสุด มัน มัน รัศมีมันหายไป หายไป หายไป นางก็ไม่ ไม่มีความสุข พระอินทร์รู้ พระอินทร์ก็เลยพานางเนี่ย ไปสวนของเทวดามันมีหลายสวน อย่างสวนจิตรลดา สวนปารุสกวัน สวนนันทวัน พระอินทร์ก็เลยพาไปที่สวนเนี่ย ชื่อว่าสวนนันทวันเนี่ย สวนนันทวันเนี่ย นันทะแปลว่าความยินดี สวนดอกไม้อุทยานที่มีความน่ารื่นรมยินดี ดอกไม้งามมีกลิ่นหอมเนี่ย เหล่าเทพเนี่ย เวลาจะหมดบุญนะ เขาจะไป เขาจะลงจุติแล้วหมดบุญนะ เขาจะพามาสวนนี้แหละ พอมาสวนนี้แล้วก็ เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะได้กลิ่นหอม เขาจะเห็นดอกไม้ จิตใจเทวดาตอนจะลงมาจุติเนี่ยหมดบุญเนี่ย สมมุติจะพระนางผุสดีจะลงจุติแล้วเนี่ยหมดบุญ ก็จะมีความรื่นเริง เทวดาจะไม่เศร้าหมอง เวลาลงมาเกิดเนี่ย พระนางผุสดีขอพรแปดประการกับ พระอินทร์ พระอินทร์ก็เลยให้ แต่หนึ่งในนั้นก็คือขอให้มีความงามอย่างเช่นว่า ขอเป็นแม่พระโพธิสัตว์ ขอเป็นแม่พระโพธิสัตว์ ขอให้มี เวลา ท้องเกิดขึ้นเนี่ย ขออย่ามี อย่ามีท้องพองเหมือนคนทั่วไป ให้แบนราบเนี่ย ฐานของนางเนี่ย ก็อย่าย้อยอย่าง อย่าโค้งอย่างงอ ให้ตั้งเหมือนดอกบัวอย่างเงี้ย นางอธิษฐานเป็นเรื่องของความงามทั้งนั้นแหละ ส่วนใหญ่นะ มีตาดำคิ้วงามอะไรเนี่ย แล้วก็ขอให้ได้เกิดลงในตระกูลของพระเจ้าสนชัย พระเทวดาเขารู้ นี่แหละคือสิ่งที่นางอธิษฐาน พระอินทร์ก็ให้พร ให้พรเสร็จนางก็ลงจุติ ก็มาเกิดอยู่ที่เมืองมัทราชนั่นแหละ มาเป็น มเหสีของท้าวสนชัย กรุงศรีพี มาเลยมาเกิดเป็นแม่พระเวสสันดรนี่ไง นี่คือสิ่งที่เราจะเห็นได้ว่า การอธิษฐาน พระนางผุสดีปรารถนาจะมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อน ปรารถนาจะเป็นแม่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ชาติรองนะชาติที่เป็นพระเวสสันดรในชาติรอง ชาติสุดท้ายก็คือพระเจ้าสุโธทนะพระนางสิริมหามายา แล้วก็พระนางผุสดีนั่นแหละกลับชาติมาเกิดเป็นพระนางสิริมหามายาเทวีอย่างเงี้ยนะ พระเจ้าสนชัยสนชัยก็กลับมาเป็นพระเจ้าสุโธทนะนี่ไง แล้วคนเราโบราณเนี่ย ท่านได้สอนเรื่องนี้เรื่องกรรมเรื่องเวรเรื่องวัฏฏะสงสารการเวียนกายเป็นเกิดเนี่ย คนแต่ก่อนเขาจะเชื่อแต่คนเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยสนใจหรอกเขาไม่ค่อยเขาไม่ชอบที่จะสร้างเหตุนะ เขาไม่ไม่ชอบที่จะสร้างเหตุ แล้วเขาก็ไปคิดเอา ได้แต่คิดเอาแล้วก็ลักษณะของคิดเนี่ยอย่างสมมติ เดี๋ยวนี้เด็กมันเก่งใช่ไหมโยมเขาทำ ไอทีอินเทอร์เน็ตเนี่ย ทำระบบต่างๆโอ้เขาเก่งด้านนี้ เขาก็เข้าไปขายของออนไลน์บางทีก็ใช้เครื่องมือพวกนี้โกงคนไปคอลเซ็นเตอร์พวกนี้ขายของ ที่มันเป็นทุจริตเนี่ยนี่ไง ญาติโยม เขาคิดเอาง่ายๆ เขาไม่ได้สร้างบารมีแบบพระโพธิสัตว์และเห็นแล้วแล้วสิ่งที่มันเกิด เสียหายทั้งนั้นไปคิดดูเอาเถอะไปดูเอาเถอะวงจรของสิ่งเหล่านี้นะไม่มีเจริญเลย อธิษฐานบารมีเนี่ยจึงสำคัญนัก เราจะได้คิดถึงว่าบารมีที่เราจะลงมาเกิดเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายนะโยม จะได้มาเกิดอย่างการได้มาเกิดเป็นคนในกิจโฉมนุสสปฏิลาโภการได้เกิดมาเป็นคนเนี่ยโชคลาภบุญวาสนาสูงส่ง เพราะอะไร อย่าง ในอบายภูมิสี่เนี่ย ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานใกล้คน ถัดลงไปก็ พวกเปรตถัดลงไปก็พวกอสุรกายถัดลงไปลึกที่สุดก็เป็นพวกสัตว์นรกอยู่ในอเวจีนน อันนี้แหละ นี่เรียกว่า พวกที่มีวิบากกรรมหนักแต่เรามาเกิดเป็นคนเนี่ย คนนี่อายุมันสั้นนะไม่เกินร้อยหรอก บางคนก็ไม่ถึงดูเองเถอะ ที่นี่เวลาที่เรามาอยู่ในโลกเนี่ยถ้าเราไม่เรียนรู้เรื่องบารมีเหล่านี้ทานบารมีก็ไม่สร้างศีลบารมีก็ไม่สร้างเนกขัมมะบารมีการออกบวชถือศีลก็ไม่สร้าง ขันติก็ไม่อดทนก็ไม่สร้างวิริยะบารมีก็ไม่มี สัจจะบารมีก็ไม่มีอย่างทุกวันนี้อย่างสัจจะนี่ไม่ต้องพูดกันเลยนะแทบจะน้อยไปเรื่อยๆแหละ อธิษฐานบารมี บางคนก็ไม่ไม่ ไม่เอาซะเลยแหละ คือไม่รู้จักว่าจะอธิษฐานยังไงนั่นแหละ รวมไปถึงเมตตาบารมี อุเบกขาบารมีเขาไม่ได้คิดเลย พอไม่ได้คิดมันก็เขาจะไปเอาไหนเพราะเขาไม่ได้เรียนเนี่ยเขาไม่ได้เรียนรู้เรื่องนี้ สิ่งที่ เราอย่างสมมติเรา มีบารมีแห่งการอธิษฐานเนี่ย อธิษฐานบารมีอย่าง พระนางผุสดีแม่ พระเวสสันดรเนี่ย ปรารถนามาว่าขอให้มาเกิดเป็น เป็นแม่พระโพธิสัตว์แม่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกชาติอย่างเงี้ย เขาก็ต้องนึกถึงบารมีที่ตัวเองปรารถนาอย่างสมมติเราตั้งปรารถนาว่าขอให้ได้เกิด ในดินแดนพระพุทธศาสนาทุกชาติทุกชาติอย่างเงี้ยนะ ให้เราเกิดในดินแดนพระพุทธศาสนาทำไมต้องเกิดในดินแดนพระพุทธศาสนาเพราะมันมีปัญญาเนี่ยไง มันต้องได้เรียนรู้เรื่องบารมีเหล่านี้แล้วเรามาปฏิบัติ และสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยอย่างสมมติ คนที่ไม่ทำอธิษฐานบารมีนี่นะ ทำสเปะสปะอย่างสมมติคนจะปรารถนาความงามอย่างพระนางผุสดีเนี่ย เขาปรารถนาเขาเป็นคนที่มีความงาม บางคนอธิษฐานปรารถนาว่า ปิดทองพระพุทธรูปขอให้ผิวพรรณวรรณะสวยสดงดงามอย่างทองคำอันนี้ปรารถนา บางคนเอาทองคำไปปิดส่วนนั้นส่วนนี้ของพระพุทธรูปขอให้หายเจ็บหายป่วยนี่ก็อธิษฐาน บางคนก็ถวายเสนาสนะต่างๆใน วัดที่ตัวเองศรัทธา ขอให้มีความสุขความเจริญแล้วถึงไม่ทำนะสิ่งพวกนี้จิตเนี่ยมันจะขัดเกลาเอง